กาลังทีก็จ้ามาสู้ขอในมือนี้ก็คือน้องคนนี้แหละตอนนี้น้องคนกาลังล้างถ้วยลางอย่างเลยมันจะมีโคดเหล้าล้วก็มันจะมีเงินอยู่ในจุดนั้นเลยต้ขตมข้าวต้มอีหยังอยู่เดินมีปัจจุกันยังเด่นวะตุกันทางพุ่นอ้ายเพิ่นกาลังคุดเจ้าจะไปพังรักอยู่บอลน,นั่นเลย ไอ้เพิ่นกำลังคุดอยู่นี่นะเจ้ากำลังนึ่งข้าวอีนังนะยามตอนแรงทุกคนแต่นี่แมนไฟเรื่อนทั้งเจ้าบ่าวเลยนี่แมนเฮือนทั้งไฟไฟเจา้านะสาวนะอ้อมยู่จีนเจือยู่อยู่ยังหยวกำลังลงพักหลงยังเลยตอนนี้เออไฟเลยอ่ะเจ้าจะปลูกแบบนี้เลยเอออ,อุ่งพอเท่าเพิ่นมาแต่หาง่อยแล้วก็เจ้าจะขึ้นเหือตอนนั้นเลย นี่นี่อ่าเพื่อนมันกำลังอ่าพากันยกไว้เป็นกระสอบกระสอบเลทางนี้สาวๆกำลังซักเครื่องอันอย่างเลยย้ำตอนแรงทุกคนเลยสาวๆกำลังอาบน้ำเลยทุกคนเลยสบายดีทุกคนแล้วก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อตอนนี้เราเคามาอยู่จุดนี้ทุกคนเลย อีกหมู่บ้านหนึ่งนะหมู่บ้านนี้กําลังสีมีงานแต่งเลยตอนนี้ข้าเจ้ากําลังต้มข้าวต้มอียอย่างอ,อยู่อยู่ในหม้อนะทุกคนเลยไฟกําลังลุกเลยงานนี้การพี่แต่สาวๆเลยอยู่จุดนี้นี่เป็นกล่องฟืนกลองไฟข้าเจ้าทั้งพุ่นแม่นเฮือนลังนั้นกําลังหรือว่ากําลังสีมีงานแตง่งมันน่าจะแม่นคาะงูข้าเจา้าข้าเจ้าจะคัางโม่ไว้แบบนี้อยู่ในเขตนี้ได้ข้าเจ้ามาน่ากันนิยมกันเทด ออกโมอยู่ตลางเฮือเลยยุเขตนี้ทุกคนเลยนี่คือสวนข้าเจ้าทุกคนเลยพักกาหอมบัวหอมอย่างนี้ข้าเจ้าพากันปลูกเออมีหอมเปย์พร้อมนะนี่ก็บอกโมคือกันอทุกคนไอ้นั้นคือกระตุกข้าเจ้าได้ปาดข้าเจ้าเฮ็ดหางโมนะข้าเจ้าข้างโมไว้ลวมาเฮ็ดไทยกับก้อไผ่เลยก่อไม้ไผ่เลยนี่ ในในยามตอนแรงแล้วเจ้าก็พากันออกกําลังกายแบบนี้เลยอยู่ในเขตนี้ก็มกักนิยมกันเตะก็ต่ออีกยังทุกคนเลยนะบางรังคาก็น่าจะปลูกผักบัวอยู่ทึ่งเฮือนแบบนี้เลยอ่าข้กาก็พากันนั่งซ่มแซลอยู่อยู่ตารางเฮือนแบบนี้นะเดินมีปัจกันยังเตือนว่าตอนเบิ่นฮะเออ <c oughs> เอาทุกคนเลยได้ถามน้องเพื่อนว่าอ่าไปสซอนปลาซอยบ่อหรือบ่อเอเอ,เอ,เอทุกคนเลยเพ,พราะว่ามือนี้เป็นมือปลาซอยขึ้นนะระเจ้าน่าจะขังไกลไว้อยู่ในขอกแบบนั้นเอาตอ,อนนี้ขราเจ้ากําลังสีเข้าเลยนะทุกคนอยุ่ในเขตนี้น่ะข้าเจ้ากับบ่อได้มีไพ่ฝ่ายยังข้าเจ้าต้องได้เอาเอาจักเถอะเอายัางมาแกะโงสีเข้าแบบนี้เลย ทางพุ่นอ้ายเพิ่นกำลังคุดบอนที่ข,ขเจ้าอ่าอยากพังรักอ่าบอนขเจ้าอันเฮ็ดที่เหตุหี่คองอยังไงได้ผูกงัวผูกควายอยู่จุดนั่นหรือว่านี่ทางนี้นะทางน้องๆเพิ่นกำลังหามไปกำลังหามไปทางพุ่นแหละขเจ้าจะไปพังรักอยู่บอนนั่นเลยนี่อ้ายเพิ่นกำลังคุดอยู่ อันนี้คือฟื้นได้ฝืนที่ข้าเจ้ากะเกี่ยมมายากเผาง่วาางเผาควายในอย่างอ,อื่นเพื่ออะไรนะพอว่ามือนี้เป็นมือเริ่มเลยนะเหินหลังนี้ทุกคนเลยนี่เหินหลังนี้แหละที่กระลังสีมีงานแต่งยังนะเหินหลังนี้เลยอันนี้แมนเหินทั้งฝ่ายเจ้าสาวไนดะ้คนกานนี่แหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นประมาณนี้เลยทุกคนเลย จะเอามาอีกอย่างนั้นหนึง่งเขาจะมาปลูก<อ> <ๆ S 1> ไว้หรือว่ามาพังไว้อยู่จุดนั้นเลยอ่าเขาจะพังบอลเดียวกับรักตัวนั้นแหละเฮือนสองรังกันน่าจะอยู่ติดกันแบบนี้เลยเลยอ่าเฮว่าคนละเฮือนได้ทุกคนเลยนะเฮือนลังนี้กับเฮือนลังนี้คนละเฮือนเลยอ่าตอ,อนนี้นะเฮือนลังนี้นะกําลังสีมีงานแตงไผไหน <ๆ S 1> ไหมืออื่นนะสำหรับมืออื่นนะถ้าเจ <ๆ S 1> ้าจะอันปลูกแค่นี้ยังนะอันนี้ทางไฟเฮือนเจ้าเศร้าเฮือน ชาวบ่าวก็น,น่าจะอยู่พุ่นเลยนะห่างกันบ่ใกล้ดอกติดติดกันนะเอาพัวบานเดียวกันหลังจากที่ขุดแล้วแล้วตอนนี้ก็พากันป้องแบบนี้เลยนี่พากันป้องแบบนี้แหละโอ้ปุ้มนะอันนีข้ข้าเจ้าจะมาพุกควายอยู่จุดนี้เลยอันนี้ก็คือขาดบ่ได้สำหรับหีดหีดของประเพณีอยู่ในเขต นทนอบสปปลาวทุกคนนะเจ้าต้องในมีัน,นี้เจ้าจะผูกขวยอยู่จุดนั่นเลยกามามาบ่งบอกกับพีอยู่ในเฮือนอยู่จุดนั่นทางนี้นะเจ้ากําลังนึ่งเข้าอียังน,นะงามตอนแรงทุกคนในทางพุ่นกำลังสีเข้าสวโลวนกันสีเข้าอยู่อันนี้แม่นทางเพื่อนฝ่ายทางเพื่อนฝ่ายเจ้าบ้าวทุกคนในยกาอยู่กับแบบว่าติดติดกันแบบนี้เลยนะเอาอ่า เอาอยู่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันทุกคนเลยแถนนี้แมนไฟทั้งไฟทั้งเจ้าบ่าวเลยส,ส่วนาทางนี้แม่นเฮือนทั้งไฟไฟเจ้าสาวนะวาแมนน่าจะอยู่ติดติดกันแบบนี้เลยนี่อันนี้ห่างกันกับวาแมนสาวเมตรทุกคนเลยอ่าบอกเร่งเร่งสัญญาณกี่ริง่งเร่งเต้ อยู่นี่คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยข้ามานั่งลินโทรศัพท์อยู่จุดนี้แหละทางนี้แมนบอลข้าากากโตกากเตนอีอย่างนะสสำหรับมืออื่นแล้วข้าามานั่งกินเค้าอยู่จุดนี้เลยทุกคนเลยนี่ทางนี้ก็เต็มไปเดผู้สาวเลยทุกคนซ้อมยืดเนเจออยู่อ่ะอยู่เลยโอ้ทางนี้แมนข้าากำลังลินมักกะล็อกหรือว่ากุ้งไก่อีอย่างเลยอันนี้แมนบอลข้าาอาจจะแต่งอยูคั่วกินแล้วข้าาจะเฮ็ดแบบนี้อยู่ในเขตนี้ทุกคน พากันนั่งกินนั่งเห็ดลาบเห็ดยังผักลาบผักยังกระจจะแถวนี้ทุกๆงานมันตน้องมีขจาลิ้นกุ้งไก่แบบนี้เลยอยู่ในเขตน,นี้ทุกคนเลยทางพุ่นแม่เทาเพิ่งกำลังฟันพืชน,นี่ยังเลยทางพุ่นนะกำลังสนละวนกันะกะเขี่ยมโตตั้งนี่ยังเลยนะสำหรับกะเกี่ยมโตตังก็มีแต่ผู้สาวทั้งนั้นเลย กระพุยน้ำก็น่าจะแม่นลลยกระพุยอยู่เดยข้าเจ้าพาการกะเกี่ยมตักน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยหนึ่งนึ่สองสามสี่ห้าห้ากระพุยเลยอันนี้มันบอนข้าเจ้าตำมักพริกอียังไรอ่าตำมักพริกเลยคกมันมีคกมันต้องมีสากบอเขาเจ้าตำมักพริกก็คือขาเจ้าจะพากานเห็ดอยู่เห็ดกินในยามอื่นนั่นแหละโอ้ทุกคนลยบอนไก่ไข่ขาเจ้าคักข้าเจ้าเห็ดแบบนี้เลยนี่ พากันนั่งทดลองกันแบบนี้เลยสำหรับสาวๆกคนเลยหลังจากที่จะเากะเกี่ยมเพ็ดเหรียญไว้ตัวต่างมว้มีล้าพากันทางแบบนี้เลยเอา้าทุกคนเลยผ่านไปเป็นหนึ่งสัโมงหรือว่าสองสัโมงนะตอนนี้ก็ได้กลับจากหมบ้านที่มีงานแต่งจุดนั้นทุกคนเลยตอนนี้บลอเกมาอยู่ที่โมบานอ่าห้างจากโมบ้านนั่นก็นถือว่า2กิโลไปไปนะคืออย่างทุกคนในบา้านแล้วทุกคนเลยตอนนี้มาอยู่จุดนี้ก็ถือว่า อยู่จ,จนนี้ก็กำลังสีมีงานงานสูขออีกอย่างเลยนะนี่เถื่อนเพื่อนแล้วก็เจ้ากำลังสนล้วนกันเบาอีกอย่างนั้นเนี่เดียวบาเก้กัสีขึ้นเถื่อนให้ทุกคนได้เบิ่งประมาณเล็กน้อย,อยนี่แหละทางพุนแล้วก็เจ้ากำลังแต่งอยู่ครัวกินนะตอนนี้บาเก้กัสีเขาเบิ่งว่าขาเจ้าได้เห็ดอีกอย่างนี่ทุกคนเลยอออ่ากำลังเห็ดอยู่ตอนนี้เจ้าเจาแกบ่ อเาเจเลยเจ้เลยเจเลยข้าเจ้ากำลังเหตุป่าอันนี้คือข้าเจ้าจะแต่งอยู่เพื่อกินอาหารที่ตอนรับขนที่มางานนี้แหละทุกคนเลยเน่ทุกคนเลยนี่แหละน้องคนนี้แหละที่กำลังสีเป็นเจ้าสาวหรือว่ากำลังทีข้าเจ้ามาสู่ขอในมือนี้ก็คือน้องคนนี้แหละตอนนี้น้องเ่นกำลังล้างถ้วยล้างอย่างเลยอ๋อกำลังสนวนอย่างข้าเจ้าได้ข้าเจ้าได้แกงได้ต้มเอาได้ป่าได้ทุกคนเลย ตอนนี้เบบบอลกัาเจ้าแต้ยอยูก่ก็กินแลวก็จ้าพากันกินข่าวแบบนี้เลยหลังจากที่กเจ้าล้างแล้วทุกคนตอนนี้กเจ้าก็มาเออนี่มาแกงแบบนี้เลยันเี้กรัดูกทงเพื่อนเรากัจจากํากำลังอ่วาวเรื่องฮีตของประเพณีของคนสนเพาอยู่เขตสนมดนะทุกคนหน่อยอ่าตอนนี้บ่าวเพกากำลังสีขึ้นเบิง้งอยู่จุดนั้นเลยก็ว่าได้นะ ลังสียางขึ้นแล้วอ่าวทุกคนเลยตอนนี้ข้าเจ้าก็จะล่มเลืองหิตของขาสินสอดขาดอกขาดอกนี่ยังอ่ามันจะมีขวดเหล้า้วก็มันจะมีเงินอยู่ในจุดนั้นเลยนี่ทุกคนตอนนี้บัพพี้จะได้ขึ้นให้ทุกคนได้เบิง้ง ข้าวๆได้ทุกคนนะเจ้ากำลังกำลังทอดขั้นตอนการคาดองอยังเลยนะตามที่บอฟฟี่ได้ยินก็นประมาณสาวกวาลานะตอนนี้เจ้ากำลังว่าวอยู่กำลังลงพักหลงยังเลยตอนนี้ตอนนี้กาสีย่างขึ้นทึ่งเฮือนบอลข้าวเจ้าแต่งอยูุโคกินเห็ดลาป,ป่ายัางเลยโอ้บอลน,นี้เป็นบอลข้าวเจ้าแต่งยูโคกินซุปลาบยัง กันกินข้าวแบบนี้เลยอ,อยู่ในเขตนี้ทุกคนเลยนี่คืองานสู้คอแล้วเข้าจะกินแบบนี้อ,นอ,นอ,อันนี้บอพลามบ่วัานี้บ่บ่แม่บอแม่น่าทางพุ่นแล้วเข้ากกำลังสนระวบนกันเว้าเรื่องฮิตของประเพณีนั่นแหละทุกคนเลยอยู่ในเขตนี้เล้ข้ามีการสู้ขอกันแบบนี้เลยนี่ทุกคนเลยเขาอยู่จุดนี้นะเาขากำลังเ็ดอาหารเลย เพื่อนก็เจ้า like ก like so ma anyway, ็น to yes, ่าจะสุงๆแบบนี้เลยต้องมีคันได้ลงแบบนี้นี่นี่อ่าทางนี้ก็คือว่าแล้วทุกคนกําลังผักหลาบผักยังเล้วตามเบิ้งก็น่าจะเมนรับป้าได้ขึ้นเขาเห็ดอ่าผ่านไปอีก1นึ่งสโมงหรือว่าสองสโมงนะทุกคนเลยตอนนี้บาเพชรก็ได้ออกจากจุดหมู่บ้านที่กําลัง มีงานสุขขออีกอย่างนะตอนนี้มายุอีกโมบ้านนึงนี่มาเบิ่งข้าเจ้ากับเตะต่อเตะฝาดตะกออีกอย่างในยามตอนแลงนะข้าเจ้าก็พากันออกกําลังกายแบบนี้แหละอยู่เขตนี้ทุกคนเลยข้าเจ้าได้คุดบอลจะตั้งเดินง่ามเลยนี่นี่เป็นเฮือนสาลของข้าเจ้าเลยทุกคนเลยหมบ้านนี้ก็ถือว่าเป็นหมบ้านที่บ่าพี่เคยเคยมาดูๆในเสวยงมีงานแต่งอีอย่างนะ อ่านี่เป็นเฮื่อนสารของกระเจ้าเลยทุกคนเลยนะตรงนี้ก็เวลาก็ประมาณอ่าสิบสิบสิบเจ็ดโมงเลยสำหรับเด็กน้อยแล้วกระเจ้าก็จะพากันลินนี้ยังดิถามกระเจ้ากันแล้กันเดี๋ยวจ้เจาะกระเจาะลองบิลเจาะเจาะบีเลยโอ้แถวนี้ยุ่เขตนี้ผูญิ่งก็พากันลินบีแบบนี้เลยทุกคนเลยนี่แหละกระเจ้าก็พากันลินแบบนี้แหละ ตอนนี้บ๊อเคกับยางเที่ยวสม้มตามหมู่บ้านหรือว่ากลางหมู่บ้านเลยนะเฮือนซานกระเจากันนี่แหละบางที่กับบางร่างกับมีเฮือนลังหย่ลังโตเ่อกันได้ทุกคนนะเป็นหมู่บ้านที่กว้างที่สุดของอของยุเคเขตนี้เลยยุเคเขตนี้เลยก็ว่าไดนะ้นะนี่ทางนี้ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังนั่งฟิงไฟแล้วก็ล้มเบาพื้นอย่างนั้นนี่นะทุกคนเลยตามภาษาของสาวบ้านอยู่ใน่วนอุสวรรค์วาราแหละ ยามแรงแะเจ้าจะอยยุแบบนี้เลยนั่นคืองัวง้วของข้าเจ้านะข้าเจ้ากระพากันไล่เมื่อแต่ดงเต้ป่ายยังทุกคนเลยตอนนี้ข้าเจ้ากับมาไล่หอดแรงหอดอคอร์กยังใยายามตอนแรงตอนนี้ข้าเจ้าจะคูกจะมัดอียังเลยนี่พากันกดกาบังนี่คือส่วนข้าเจ้า มันเป็นมันเป็นส่วนที่ติดติดกับเือนเลยก็ว่าได้เลยเอ่ข้าเจ้าจะปลูกมกักสรีปลูกมักแตงในแถวนี้ทุกคนข้าเจ้าจะเอาน้ำน้ำสีนี่แหละโหดกำลังงามเลยมักแตงข้าเจ้าเพราะใเป็นเือนข้าเจ้ากำลังเฮ็ดไมใหม่กำลังตั้งมใหม่เลยผ่าไม่เอาแปนพายยังเล็กข้าเจ้ามาเฮ็ดไทุกคนในีนทางนี้กำลังประกอบอยังอย,งอยู่ เออเอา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 โออ๋อันนี้เป็นบัวรดไงแต่เก้าสมัยส่งขามเลยตอนนี้ก็จะมาเฮ็ดอันนี้มาเฮ็ดกระแล่งอีนยำนะมาเฮ็ดกระแล่งทุกคนเลยอันนี้คือโทรโคงหรือว่าปักเล่อของหมู่บ้านขจานะย้ำมีเวรกมีงานร่วมอยู่ในบ้านแล้วจเอาเอาเล็กอีนยังมาตีมาเคาะอันนี้มั่นกะจะ มัมมมนก็นจะดั้งทัว่วอันนั้นทั่วมู่บานขะเจ้าเลยเลยสามารถไปเตาหงมได้นะในเมื่อเวลาขะเจ้าได้เคาะทุกคนเลยนี่เป็นสวนขะเจ้าปลูกอนน้ยาสูบเลยนะตอนนี้ยากระลังงามเลยทุกคนเลยขะเจ้ามาอ้อมโดยเล็กตานางแบบนี้ขะเจ้าเห็ดหัวสบายเลยนี่ยาสูบขะเจา้าขะเจ้าจะปลูกแบบนี้เลยมันเป็น มันงามเลยข้าเจ้าใส่พุ่นอีหยังผุ้ยอีหยังเลย,อ,ย,อ,ยอันนี้ก็บข้าเจ้าปลูกต้นมะเหนวอีหยังเห็นจ้ะเอาตเะเอิร์แบามะเหนวทุกคนเลยตัวนี้นี่บอเคยได้ลงฮอตเซยแล้วทุกคนเลยอ่านี่พอรอพทาวนอาการดรอปผู้ม่วงมาต่ออางดรอปเออพรอพทาวนมาแต่หางวัวอีหยังประมาณนี้แหละถามพรอพทาวนว่า ตีมองบอ่บอพ่นหหว่าหางัวมาที่หางัวทุกคนเลยย่าตอนแรงแล้วข้เจ้ากะพากัน,กกนห,าหาหางัวหาังยอยู่แบบนี้แหละอยู่ในเขตนี้ผูกถังพ่นแกกล้วกังขามเหื่อเลยขามเพื่อไปจานจะฟังพูนแหละขเจ้าจะขามไปอันนี้คือเหือ่องอลูมิเนียมนะอลูมิโนมโยมนะอลูมิเนียมขาเจ้าจะมาดึงขึ้นไว้ส่วนน้ำลายน้ำเซร่าแหละแต่ว่าตอนนี้นะข้าเจ้าก็ังยมาถันเดีเยาลงเลย มันน่าจะข้าเจ้าก่าน่าจะขามหอดฝั่งพุนเลยได้หลังจากที่ขาเจ้าจอดปุ๊บหละ่ะพยายามขับเหื่อไปจอดอยู่บอนนี้คือเก่าอืมอา้าวทุกคนเลยตอนนี้ข้าเจ้ามาจอดปุ๊บอยู่จุดนี้คือเก่านี่มาจอดอยู่จุดนี้คือเก่าเลยหลังจากที่อาขามไปนะทุกอืมนี่อันนี้เป็นทางขึ้นละ่ะข้าเจ้ามาใส่แหใส่ย่งแบบนี้ละสามารถขึ้นใดเลยทุกคนนะ มันจะบอพืชบอยอ่างเลยนี่ย้ำตอนแรงแล้้กเจ้าพากันคนส่งขับเครื่อนคนส่งขามเซ่แบบนี้แหละนะพากันขับไปขับมาทุกคนเลยผู้ขับไปผู้แล้ว อันนี้คือมันต้นทุกคนเลยนะข้าเจ้ากัมาขายมันต้นในยามตอนแรงแล้วข้าเจ้าจะขึ้นเหือตอนนั้นเลยนี่นี่อ่าเพื่อนกำลังถ้ากันเบรกไปยังนะข้าเจ้ายามเหยียบเครื่องของนี่เจ้าอ่านะทุกคนเลยนี่โอ้มันต้นเลยข้าเจ้ามาใส่เป็นอ่าเป็นกระสอบเลยเอ้กระสอบมันต้นเลยนี่แมนเลย ขาเจ้าพากันขับเขื่อนแบบนี้แล้วขาเจ้าจะถอดให้มันถือก,กับเหือตัวนี้เลยนะข้าเจ้าจะน่าจะถอยเอ้าได้ทุกคนเลยสเโฟร์รถนะอ่าเพื่อนได้เป็นแล้วแล้วพากันถอยไปถอยมาแบบนี้เลยหลังจากนั้นละขาเจ้ามายกใส่เหือง่ญ่แบบนี้เลยโอ้พากันยกไว้เป็นกระสอบกระสอบเลยมันน่าจะไล่กระสอบเลยน่าจะหอดเสาสามซิปกระสอบเลย จเจ้ามายัดใส่กระสอบแบบนี้อออสองพอลูกทุกคนเล้พากันยกกันใส่แบบนี้พากันยกขันใส่จนเต็มเหือประมาณนี้แหละส่วนทางนี้สาวๆกําลัางซักเครื่องอย่างเลยยามตอนแรกทุกคนเลยส่วนทางนี้สาวๆกําลัางอาบน้ำเลยทุกคนเลยน,นี่หลายคนอยู่พากันอาบอยู่บอนนี้บอนเดียวนะพากันยกแบบนี้นะนพากันยกแบบนี้เลยทุกคนเลย หลังจากที่ข้าเจ้าอาบแล้วแล้วตอนนี้ข้าเจ้าจผพากันย่างเมื่อเือนย่างขึ้นเหอนขึ้นบ่าในย่างประมาณนี้ทุกคนเลยนี่ส่วนทางนี้แหละกำลังกำลังสีลงอาบไปยังโอะตอนนี้ตะเว้นก็น,น่าจะตกดินรับฝูเลยนะทุกคนเอาทุกคนเลยตอนนี้บาเคกก็น,น่าจะขึ้นแต่น้ำเซ่แล้วเวลาก็มันจะมืดๆนแน่ทุกคนเลยนี่มายู่จุดนี่กำลังย่างโอ้บาวสลีเพินก็น,น่าจะย่างไปก่อนเลย นี่เป็นบอลข้าวเจ้าออกกําลังกายบอลข้าวเจ้าเตะก็ต่อไีอย้ยามตอนแรงเออเด็กน้อยในโมบาน,นี้ทุกคนเลยพากันเตะแบบนี้เลยยามตอนแรงก็พากันจะลงออกกําลังกายหรือว่าลงออกเตะต่อนะแบบนี้เลยอยู่ในเขตนี้เด็กน้อยก็พากันลิ่นแบบนี้เลยนี่ก็แม่นก็ต่อคือ,อก,กันนีน่นเป็นแรงควายข้าวเจ้า เขาจะพูกจะมัดไว้อยู่แถวนี้เลยนะยุคเขตนี้เข,ขาเจ้ากันยังไหลงอไหลควายอยู่ตรงนี้ทุกคนเลย